การแข่งมวยไทย และการแข่งกีฬาต่างประเทศช่องทีวีทอดสดวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 มวยไทย ศึก ONE ลุมพินี 133 เวทีมวยลุมพินีเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่ม 20:30 น.เวียดอันโดพบเรียวฮิรายามะ เออร์ดินบยาซอลมอนพบมาติเยอร์เกรโก คิริวชิชิกพบโทมัคคุโรดะ วาลิสซัคราจีพบอาโนซิสเนรอส เพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ใส่ทองพบอายุเอลคาราวิ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบสมันดาคาซานอฟ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบเด็ดสอโชคมีชัย สิริโชคสอสมหมายพบกล้ารบหน่วยกาแฟโบราณ สันเพชรสอสละชีพพบเพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มพบมาจิตคาริมี สานิตเอกเมืองนนท์พบวาเลริสตรุนการี คู่เอก ป้อมเพชรพีเคแสนชัยพบเกรเกอร์ทอม กีฬาต่างประเทศ กีฬาต่างประเทศ อเมริกันฟุตบอล NFL ฤดูกาล 2025-2026 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานิวยอร์กเจ็ตพบนิวอิงแลนด์เพเทรียต AIS Play Sport 51 เริ่ม 8:15 น.สนุกเกอร์แชมเปี้ยนออฟแชมเปี้ยนรอบรองชนะเลิศที่ประเทศอังกฤษจัดทรัมป์พบเจ้าสินถงช่องบีจีสปอร์ตยูทูบเริ่ม 2 นาฬิกา แบดมินตันมาสเตอร์สเจแปน 2025 รอบก่อนรองชนะเลิศที่ประเทศญี่ปุ่นทอสปอร์ต 7 686 เริ่ม 8 นาฬิกา เทนนิส ATP ทัวร์นิโต ATP ไฟนอลที่เมืองตูริน ประเทศอิตาลี บีอิน 2 608 เริ่ม 20 นาฬิกา กอล์ฟ PGA ทัวร์บัตเตอร์ฟิลด์เบอร์มิวดาแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทอสปอร์ต 5 684 เริ่ม 1 นาฬิกา กอล์ฟ DP World Tour Championship ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กอล์ฟชาแนลไทยแลนด์ HD 676 เริ่ม 14 นาฬิกา กอล์ฟ PGA ทัวร์แชมเปี้ยนทัวร์ชาวชวาบคัพแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทอสปอร์ต 5 684 เริ่ม 4 นาฬิกาเช้าวันเสาร์ กอล์ฟ LPGA ทัวร์ดิอานิกาดริฟเวนบายเกนบริดจ์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกากอล์ฟชาแนลไทยแลนด์ HD 676 เริ่ม 22 นาฬิกา กอล์ฟเอเชียนทัวร์ไต้หวันกลาสไทฟงโอเพ่นที่ประเทศไต้หวัน กอล์ฟเจแปนทัวร์มิตซุยซูมิโตโมวีซ่าไทเฮโยมาสเตอร์ส 2025 ที่ประเทศญี่ปุ่น รถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกโมโตจีพี GP 2025 บาเลนเซียกรังปรี 2025 รอบฝึกซ้อมที่ประเทศสเปนโมโตจีพี 1 618 ส2 690 เริ่ม 19:10 น.